เจ้าหน้าที่ไทยรวบ สาวเขมรไลฟ์สดขายเครื่องสำอางเถื่อน ชาวเขมรอดทำไมต้องจับเขา เราแค่ทำมาหากิน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาหลังทราบข่าว ว่าเจ้าหน้าที่ไทยได้ทำการจับกุมชาวเขมร ไลฟ์สดขายสินค้าเถื่อนในไทย มีชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ เราลองมาฟังกันดูพวกเขามีมุมมองกันอย่างไร มุมมองท่านแรกครับ
ใจร้ายมากคนไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ตามกฎหมายไทยย้ำว่า ที่นี่คือประเทศไทยสินค้าเถื่อนผิดกฎหมายอยู่แล้ว ไม่ว่าคนไทยหรือชาติไหนก็ตามก็ต้องโดนจับ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ขนาดขายตามออนไลน์ยังโดนเลย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ก็สินค้ามันผิดกฎหมายไม่มีอะไรรับรอง ถ้าทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วตำรวจจะจับไปทำไม
มุมมองท่านต่อไปครับ
สงสัยเอาไปขายเองล่ะมั้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ของเพื่อนเขาจะเอาไปขายเพื่อนคิดด้วยนะ แล้วอย่าดูถูกเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยม
มุมมองท่านต่อไปครับ
ใจหนึ่งก็เห็นใจใจหนึ่งก็สมควรแล้ว
มุมมองท่านต่อไปครับ
เอาของเข้าไปไหน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทำลายสื่อของเถื่อนไม่มีอย.ตามกฎหมายไทยรู้ไว้ด้วย
มุมมองท่านต่อไปครับ
อะไรไม่รู้แปลกนะคนไทย เราควรจะขายของและของเขาก็ดีมากไม่เหมือนคนไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ก็มันของเถื่อนไงท่าน ถ้าไม้เถื่อนเขาจะจับไปทำไม เขาก็เขียนอยู่ได้อ่านบ้างป่ะเนี่ย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ของบางอย่างมันก็มีอย.อยู่นะ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถึงมีอย.แต่คุณไม่มีใบอนุญาตและใบประกอบการ มันก็ผิดอยู่ดี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยมีกฎหมายที่ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทำอย่างนี้ของเขาก็เสียหายหมดสิ ของเขาสั่งมาจากบ้านหมดเป็นแสนแสน ที่ประเทศเขมรทำอย่างนี้มันถูกต้องนะ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถ้าที่นู่นถูกทำไมไม่เอาไปขายที่นู้นละ แต่สำหรับที่ประเทศไทยผิดกฎหมาย สินค้าเถื่อนมันก็เหมือนกับคนเถื่อนนั่นแหละ ที่นี้จับหมดฝากไว้คิด บางคนเข้ามาทำงานดีก็ดี บางคนมาไม่ดีก็ต้องจับและอย่าลืมนะว่าที่นี่ประเทศไทยจำไว้ด้วยนะ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะพวกนี้หากินในไทย ต้องเอาให้หนักขอบคุณตำรวจไทยนะคะเอาให้สิ้นซาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
มันเป็นสินค้าเขมรทั้งหมด เป็นสินค้าแบรนด์เขมร ประเทศไทยทำไมพวกเขาถึงถูกจับได้
มุมมองท่านต่อไปครับ
บางทีเจ้าของแบรนด์ในไทยก็ไม่ได้ขอสิทธิ์ นำเข้าแบรนด์ตัวเอง ไปขายที่กัมพูชาเลยมีปัญหากับเรา
มุมมองท่านต่อไปครับ
พี่น้องชาวเขมรของเราระวังกันด้วยนะ ไม่มีเจ้าของแบรนด์ไหนช่วยเราได้ ขายของแบบยุติธรรมไม่อวดไม่หยิ่ง ไม่ตัดราคากันแต่เจอปัญหาหนัก
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศไทยไม่อนุญาตให้ชาวกัมพูชาค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพของเรา
มุมมองท่านต่อไปครับ
นี่มันเกี่ยวกับภาษีและโลชั่นคุณภาพไม่ดี ไม่ใช่โลชั่นลอกเลียนแบบหรือโลชั่นปลอม แต่เพียงเพราะเราไม่เสียภาษีนำเข้า และไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายของเขมร แต่หากเราส่งออกไปประเทศไทย ก็ต้องขออนุญาตต้องทำตามกฎหมายที่ถูกต้อง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ค้าขายในประเทศอื่นอย่างอิสระ มันผิดกฎหมายถึงจะขายเล็กน้อยก็ตาม
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศอื่นก็มีกฎหมายแม้ว่าเขมรหรือประเทศไหนๆมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
มุมมองท่านต่อไปครับ
การขายหรือขายสินค้าลอกเลียนแบบที่ผิดกฎหมายของไทย ถูกจับกุมโดยประเทศไทยมันก็ถูกต้องแล้ว
มุมมองท่านต่อไปครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับหาเงินให้คนไทย คนไทยเนี่ยจับแค่คนกัมพูชาใช่ไหม ไทยด้วยกันคงไม่จับหรอก
มุมมองท่านต่อไปครับ
กว่าจะมีของเยอะมากขนาดนี้ก็หมดไปเยอะนะ น่าเห็นใจแต่ก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเขา
มุมมองท่านต่อไปครับ
กฎหมายบ้านเขาเข้มงวดบางคนไม่รู้กฎหมาย
มุมมองท่านต่อไปครับ
เราทราบดีว่าสินค้านำเข้าจากกัมพูชามาไทยนั้น เช่นบุหรี่เบียร์โลชั่นเป็นของหนีภาษี เพราะไม่ได้นำเข้าอย่างถูกกฎหมาย แม้แต่โพสต์วิดีโอหรือการโพสต์ขาย ต้องเผชิญกับการเฝ้าระวังของตำรวจไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไทยนั้นห้ามคนเขมรทำงานอย่างอื่นในประเทศไทย เพราะพวกเขาจะทำกันเอง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าแรงงานไม่ว่าจะสัญชาติไหนก็ตาม ก็ทำงานได้เพียงแค่แรงงานเท่านั้น ขายไม่ได้ขายได้แต่อย่าให้ใครรู้
มุมมองท่านต่อไปครับ
เห็นไหมว่าคนขายออนไลน์ส่วนมากขายแบบเปิดเผยมาก ซึ่งบางคนไม่รู้ว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า และนั่นเป็นของนำเข้าที่ผิดกฎหมาย โดนตรวจสอบแล้วโดนจับ อย่าขายแบบเปิดเผยแล้วกันนะชาวกัมพูชา
มุมมองท่านต่อไปครับ
ตำรวจไทยจับเหรอ ไม่จ่ายส่วยพวกเขาพวกเขาแค่มองหาเงิน
มุมมองท่านสุดท้ายในคลิปนี้ครับ
แถวสุขุมวิทลองไปปิดถนน จับพ่อค้าชาวเวียดนามลาวพม่าเขมรลองดูนะ ซึ่งมีจำนวนมากเลยแหละ
จากการสอบสวนทราบว่า ได้มีการร้องเรียนว่ามีแรงงานต่างด้าว ลักลอบเปิดร้านจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องสำอางโดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีอย.บริเวณภายในห้องเช่าม หนึ่ง ต่อนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง โดยได้มีการโฆษณาเพื่อจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ ชื่อบัญชีเชนเรเชค เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ ชปภ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข รบนิคมพัฒนา และตำรวจสถานีตำรวจภูธรนิคมพัฒนาร่วมตรวจสอบ และจับกุมร้านขายเครื่องสำอางดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบในห้องเช่า มีเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ วางของตามชั้นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ไลฟ์สด ที่ไลฟ์เครื่องสำอางผ่านสื่อออนไลน์ เจ้าหน้าที่จึงยึดตรวจสอบสินค้าทั้งหมด พบว่าสินค้าดังกล่าวไม่มีอย.รับรอง และโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง โดยนางสาวจันทรารับว่า เครื่องสำอางดังกล่าวเป็นของตัวเองจริง เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหา จำหน่ายเครื่องสำอางโดยไม่ได้รับอนุญาต ผ่านสื่อออนไลน์ตามพรบเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โฆษณาเครื่องสำอางโดยไม่ได้รับอนุญาต ผ่านสื่อออนไลน์ หมวด หก การโฆษณา พรบเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.นิคมพัฒนา ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป